I always come back ฉันจะกลับมาเสมอแล้วเว้ยตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว มาเล่นเกมเรือสิ บอกเลยว่ามันเถิกสนุกแน่นอน โอ้โห มันเจ็บคอใช่ไหมโอเคกลับมาดีด้วยเลยครับผมนะ อยู่ในเกม Modern Warships อีกเช่นเคยนะ ในที่สุดก็กลับมาเล่นแค่เกมสักทีนะหลังจากห่างหายไปนานสองสามวันนะ ก็ผมไปแค่เกม Left four Dead มา ใครที่ยังไม่ดูช่องผมก็ไปดูกันได้นะ ผมแค่ว่าสองเกมละซึ่งไม่มีคนดูเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจมันถึงไม่มีคนดูนะกูฝากทับเกมอื่นแล้วนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ช่างหัวมันนะก็ไม่ไม่ช่างหัวมัน ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นเกมเรือก็ได้ครับเพราะว่าคนดูเยอะดีนะชอบดีนะโอเค ตอนนี้มาจะเล่นเรือของเกาหลีใต้ครับ มาเราจะมาต้อนต้อนรับของเรือใหม่เกาหลีใต้ที่กำลังจะมาอีกไม่กี่วันมั้งของเดือนหนึ่งเมษายนนะผมคงไปลองไปเช็คดูคลิปที่ฝรั่งเล่นมาละโอ้โหแต่อย่างนี้สุดยอดมาก โคตรเยอะแล้วแบบ เกาหลีใต้ทั้งนั้นอ่ะล้วนๆเลยอ่ะทั้งอาวุธเรือตอร์ปิโดฮอ bomber อะไรกันน่าจะมีแค่น่าจะมีแค่นี้แล้วเรือรบอีกโคตรเยอะอ่ะแล้วแบบ มีอันมีแต่อันที่แบบพีคๆนั้นเลยอ่ะของโคตรดีจริงเลยเรือพี่เกอ่ะจริงๆยอมรับเลยมาเราจะมาเล่นเรือเกาหลีมากตอนรับเรือตอนรับเรือเก่าตอนรับเรือใหม่ <laughs> ไม่ใช่เออมาเล่นเรือเก่าของเกาหลีใต้เรือที่มีชื่อว่า ROTH นะฮะเป็นเรือของเกาหลีใต้นะเดี๋ยวพูดย้ำให้บ่อยๆเป็นเรือที่อยู่มานานแล้วเลยเนี่ย ผมก็ส่วนอาวุธก็ตามนี้ครับ ของเกาหลีใต้แล้วก็แล้วก็ใช้ตอมโดชาโดนะ แล้วก็ปืนใหญ่ของเยอรมันอ่า แล้วก็เครื่องยิงลูกเบิดแล้วก็ตอมโด อิตาลีนะแล้วก็ฮอเมริกาแล้วก็ ก็ตามนี้นะครับต่อต้านอากาศผมใช้ของรัสเซียนะ น้อยนะมีแค่ลำเดียวที่ผมใช้นะโอเคผมจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ผมด้วยนะครับเจอ โอเคไปดูเลยครับจะพูดเจอใหม่ไหมยังไม่จบคลิปเลยยังไม่เริ่มเลยโอเคเลยครับอ่ะนี่เรือเกาหลีใต้ก่อนจะ เรือที่ใหม่จะมาครับเรือเรื่องเรือเก่าก่อนนะ ลมทุกวีลำหนึ่งเรือน้ำ ฝั่งเราไม่มีเรือไม่มีเรือน้ำเลยแฮะ เก็บเพื่อนยิงสวนมาแล้วตรงนี้ เรือวิชั่นของเกาหลีใต้ไม่ช้ามาก ช้าแต่อาวุธเยอะหน่อยเลย เราจะไม่บอกตรงๆแล้วกันนะเสียตาย ตรงนี้จะมา เหมือนเดิมนะ ยิงสวนป๊อกโดน ครับยิงไปแล้วครับ โดนเต็มๆครับจุกไหมครับ ถอยหลังถอยหลังเพชรไม่ทัน สวนเครื่องยิงลูกระเบิดไปครับ โดนอยู่ครับสกิดนิดหน่อยครับ ชิบหายฮอเราพังครับ นี่ฮอเลยอ่ะ โดนฮอยิงสอยครับ นั่นไงว่าแล้ว อุ้ยฮอไม่ปวดจริงเอาตายละ นี่ยิงทุกบินว่ะยิงสวนแล้ว ยิงเต็มเลย มันไม่เอาถอยเยอะเลยขึ้นมาแล้ว ถอยเยอะไปโอเครออยู่รออยู่ ใส่เรื่องทุกบินก็ได้วะ ยิงมาแล้ว ติดตลอดเลย มันจะตาย ผมก็จะตายด้วย อีนี่เพิ่งโผล่ เห็นนะ มันต้องมาแอปมันเนียน มันต้องมาเห็นเฮ้ยตายหมดแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายหมดตายเลยใช่ไหม นั่นตายหมดแล้วใช่ไหม ชิบหายเหลือคนเดียว ตกลมแล้ว งานงอกแล้วไม่ตายง่ายจริง โว้ ชิบหายแล้วอยาก ทีมทำอะไรกันอยู่ทำไมตายง่ายจัง มาเอาไหม <laughs> อะไรกันเนี่ย ยังไม่ยิงยังไม่ฆ่าใครเลยตายหมดละ ตายกันเร็วจังน่าจะโดนนี่ อย่างรัสเซีย โอ้ไม่เหมือนเดิมเลย เรือเรือเกาหลีใต้เรือลำนี้มันช้ามากเลยความเร็วยี่สิบ แต่แต่แรกด้วยอาวุธไม่เยอะนั่นแหละ เอาง่ายคือทุกอย่างไม่คูณสองหมดเลย คุณยิงระเบิดคูณสองตรงโดนคูณสองหมดเลย เกมจะเพิ่มความเร็วมาสักนิดนึง ผมขอลองข้าว จากที่ไหนกัน ยิงขู่ เห็นแล้ว ตัวอะไรเฮ้ย <laughs> ขับพออะไรเนี่ย อุ้ย เออเราต้องไปทางไหนดี เล็งไหมมีใครอยู่ไหม สุดท้ายสองร้อย เจอละยิงสวน โดนเต็มๆครับ ยิงสวนไปครับ What the heck ตายแล้วหนึ่งศพ ฟันที่ตกค้าง What the heck แล้ว เอาเรือเครื่องบินก็เสร็จดิ ฝ่าอัดเรือทุกเครื่องบินแม่งเลย ไฟกำลังมาครับ โอ้ยิงโคตรแรงเลย ไม่โผล่ไม่โดนยิง ตายเลยหน่อยยิงให้ตายเลยกัน มีสกิล ยิงสวนครับ ลงทุกบินปวดแล้วลงกระทืบมันเลยครับ ยิงไปแล้วตายไหมครับ ตายเรียบร้อยครับผ่านแล้วเรือทุกบิน อะไรครับ เปิดก่อนได้เปรียบไฟครับ ติดโอ้โหติดไฟ สมัยมันจะตายเรียบร้อยไม่ช่วยไม่ทันโทษที ผมรู้คนเยอะเลย แกเกลียนให้เพื่อน อ่า บางทีเกมนี้มันก็ยิงแปลกๆนะตรงดูอ่ะมันยิงต่อต้านกัน สกินนี้ เอาเปล่าวัดวัดเปล่า มาใครแรงกันมา ใครแรงกันมา ยี่ฝนโดนเต็มเต็มตูด นี่หอ เอาเปล่าวัดเปล่า วัดเปล่า ใครแรงกันมาดักรอแล้ว ยิงฝนยิงตูดเต็มเต็ม ยิงตูดเต็มเต็ม ก็อย่าอย่ากระตุกตอนนี้ ยิงฝนเอาใช่ไหมมาดิ หลอกล่อศัตรูโดนยิงตายห่าเลย แม่งใกล้ตายเลยนิดเดียวเองผมเลยไม่บ่นตรง หลอกล่ออยู่นั่นแหละ ต่อตัวดีกว่า เดือดทีม โอ้ยชิบหายแล้ว มันจะขำ มันดำน้ำแล้ว โอเค เราเหลือสองเราได้คืบมันแล้ว แปลกนะเรือน้ำจริงไม่ค่อยมีใครเล่นนะ เรือน้ำผมเป็นเทียบของเทียร์สามไม่ค่อยมีใครเล่นนะ มีน้อยมากใส่เป็นเล่นเรือเรือน้ำใหม่ๆมากกว่า เดี๋ยวผมมีเครื่องยิง เครื่องยิงลูกเบิร์ต่อต้านเดิมนะครับ เรือช้ามาก ตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตายละ เล่นเร็วยิ่งดีจะได้หลบเรือทันหลบ เดี๋ยวคลิปต่อไปว่าจะเล่นเรืออีกเรือลำนึงเรือเร็วเร็วที่สุดในเกมของ tier สามอ่ะซึ่งผมเติมนานแล้วยังไม่ได้เล่นเลย ปรับเรื่อง เปิดมาจะเรือดำน้ำก่อนเลย มันเม็ดนี่วะ ปล่อยไฟก็ปล่อยไปแล้วยังไงคนก็ยิงโดนคือยิงระเบิดโดน ไม่อยู่ใต้น้ำอ่ะ ใช่ไหมไม่น่าบุกหน้าหน้าเลย อันงอกแล้ว โอ้อยู่เต็มเลย เดี๋ยวน้ำจะจะมาฆ่าเรา เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้กันอยู่ รัสเซียแมวรัสเซีย เสียอันตรายกันไป อืมอยู่ด้วยกันสองคนนะครับ อยู่กันสองคนนะ มีฝนนี่ไง โดนกระจายกันดี เดี๋ยวเราก็ต้องหนีครับหนีรอดครับ เฮ้ย ชิบหาย ติดแล้วเนี่ย ชิบหายติด ติดไอชิบหาย ไปละ ไม่น่าเลยชิบหายมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นแต่ด้านหลังมันเห็นชิบหายแล้วบันเทิงแล้วโคตรบันเทิง ชิบหายแล้ว ผมเปลี่ยนลงอีกโอ้ my god โอ้ shit โอ้ what the fuck ก็ไปชักไอ้คน อ๋อ ตายแล้วโอ้ว้าว โอ้ยเนาะปิดฉากที่สวยงามจริงโอเค จบแล้วเกม Modern Warships เชิงเฉยนะ จบปิด ปิดฉากได้สวยงามจริงๆแล้วโอเคก็ถือว่าเป็นเรือถึงเรือจะมีมานานแล้วก็เรือยังโหดเหมือนเดิมนะ แต่แม่งช้าเฉยก็แน่แหละโอเคเจอใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันครับ ปิดฉากจบได้ที